อ่า
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเก็บผักกันนะครับ
ผักอะไรผักอะไรที่
ผัก
ผักปลอดสารพิษเหรอ
ผักก่อนผักพริกครับ
ปลอดสารพิษที่สวนของแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่า บอกท่านผู้ชมตามเรามานะครับ
ท่านผู้ชมตามเรามานะครับ
วันนี้เราเก็บผักอะไรก่อน
เก็บผักต้นถั่ว
เหรอโอ้ที่สวน ผักที่สวนแม่มีอะไรบ้างวันนี้
มีต้นถั่วครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่ามีต้นถั่วอะไรบ้าง ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
มามามา เราจะเก็บมะเขือยาวกันก่อนดูดูมาดูมาดูมะเขือยาวแม่นี่ดิ ดูดิ ยาวมากเลยลูกนี้ รดน้ำทุกวันนี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ยภูมิแกะดูดิ
อ้าอันนั้นได้
อันนั้นเก็บเลยไหม
เก็บเลยอันนั้นอะ
อ่ะอ่ะอ่ะขอตะเอ้ยยัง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 ขอตะกร้าอันนี้ยังเล็กอยู่ลูก ไหนดูดิลูกใหญ่ใหญ่ดิ ไหนพี่ภูมิดูดิ มาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ลูกใหญ่ๆนี่ได้ยังนี่ได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
อ๋อยังไม่ได้เลย
อันนี้ก็ยังไม่ได้
อ๋อนี่ก็ยังไม่ได้ยังเล็กอยู่ใช่ไหมเออมีลูกอื่นอีกไหมนะ
ใช่ครับ
อ๋อลูกนี้ที่ภูมิดึงเมื่อกี้ก็น่าอ๋อยังอ่อนอยู่
พี่ ท่านผู้ชมครับ อันนี้คืออะไร ต้อง
Eggplant
เอฟแผ่นครับ
แปลว่า
แต่ว่ามะเขือครับ
มะเขือยาว
มะเขือยาวครับ
อ่าถ้างั้นมะเขือวันนี้มีแค่ลูกเดียวใช่ไหมแต่เราจะเก็บ ดอกชมจันทร์ดอกชมจันทร์นี่มีทุกวันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ดอกชมจันทร์นี่ยาระบายชั้นดีเลยนะคุณรู้ป่ะ
ทุกคนครับอยากรู้ดอกชนจันนะครับ
อ่ะ นี่ดอกที่หนึ่งนับด้วยนับด้วย
นับ
เมล็ดเริ่มมีเมล็ดแล้วแม่ก็เพิ่งรู้เพราะว่าภูมิแกะเนี่ยอันนี้เมล็ดดอกชมจันทร์นะเนี่ยเราเอาไปปลูกได้อีกใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้ภูมิแกะออกไปแล้วใช่ไหมแม่ก็เลยโรยลงไปมันขึ้นใช่ไหมจะได้กินกินตลอดปีเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บดอกมันก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะอ่ะนี่ไงนี่ไงเห็นไหม อ่าดอกที่เท่าไหร่ละ
สองครับ
ใช่เหรอ อ่านับต่ออ่ะดอกที่เท่าไหร่
แม่แม่แม่ก็เหมือนเด็กแม่บ้านแต่
เหรอ
ท่านผู้ชมครับ ต้องหา ต้องหันไปข้างหลังไปข้างล่าง
โอ้เพลี้ยเริ่มมาแล้วเนี่ยดูดิดอกนี้เพลี้ยเต็มเลยเพลี้ยเริ่มลุยดอกชมจันทร์แม่แล้วเดี๋ยวต้องเจอสูตร สูตรอะไรดีนะน้ำส้มคันไม้เหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบ แหละ
อืมเอาแบบเดี๋ยวค่อยไปทิ้งลูก เอามาอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
ทิ้ง
อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปทิ้ง
ไม่เอา
ต้นหนึ่งทางนี้ทางนี้ทางนี้ดูนี่ทางนี้เยอะ เห็นไหม โอ้โหต้นนี้ขึ้นใหม่
ครับ ท่านผู้ชมครับ
ตุ้มนี้ขึ้นขึ้นใหม่ดูดิเยอะเลย
ไปดูข้างบนครับ มันแหวะมากแค่ไหนครับ
ดูดิตุ้มนี้ขึ้นใหม่ อ่า
ตรงนี้ แต่อันนี้โคตรแบะเลยทิ้งแล้ว
อืมเดี๋ยวค่อยทิ้งดิ อ่า อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเก็บอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเก็บดอกอ่า
สวัสดีครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เอาวันนี้
ก็อยู่กับช่องบูผากับน้องภูมินะครับผม ตอนนี้เราจะมา
ก็ เมื่อกี้เดี๋ยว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 เมื่อกี้น้องภูมิถ่ายกับแม่ไปแล้วน้องภูมิมาถ่ายกับแม่พอดีพี่ภูผาเพิ่งตื่นใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะมาคราวนี้พี่ภูผาตื่นแล้วเราจะเป็นเก็บผักอะไรต่อไป
กำลังชมสวนผัก เก็บผัก
อ่าเมื่อเมื่อกี้น้องภูมิกับแม่เก็บเก็บอะไรบ้างอ่ะให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเก็บดอกชมจานกับอะไร กับมะเขือยาวใช่ไหมต่อไปเราจะเก็บเก็บผักกาดขาวมาดูดิ มาดูผักกาดขาวของแม่ดิ
เอาว่าไปทางนี้กันดีกว่า
มาดูแล้วมาดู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 
ยุ้ย
มาเร็ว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 มาดูหนู
เร็วขาเร็วขา
ผักกาดขาว เราจะรีบกินให้หมดเร็วๆนะคะเพราะว่าเพี้ยเริ่มมาแล้วกินไม่ทัน อันนี้อันนี้หัวนี้น่าจะหัวนี้น่าจะใช้ได้แน่นละ
เอาหัวนี้
หัวนี้หัวนี้อ่ะไหนดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูว่าผักกาดขาวหัวนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วโอ้โหหนัก
หัวใหญ่มาก
หนักมากหนักมากอ่ะอ่ะอ่ะถือใครจะเป็นคนถือ
ผู้หา
ว้าอ่ะไหนมาถ่ายกันสิใหญ่มากไหมใหญ่มากไหมดูเทียบจากหัวน้องภูมิ ว้าว อ่ะวันนี้เราจะเก็บแค่นี้นะครับ
ดูตกใจ ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเก็บผักเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะมาฉีด ไอ้ ยา
อย่าอย่าเข้ามาแรง
ยาพ่นฆ่าไอ้ไล่เพี้ยนะครับยาพ่นของแม่ก็จะมี น้ำส้มควันไม้
ความส้มคมมาแล้วถ่ายต่อด้วย
น้ำซาวข้าว
น้ำตอนข้าว
แล้วก็ดอกสะเดา
แล้วก็ดอกสะเดา
เป็นสารแบบเป็นยาฆ่าแมลงแบบออร์แกนิกเนาะ
แม่ขอแม่ขอดอกสะเดาได้ได้ไหม
ได้ แม่ชอบกินนะแม่ปลูกแล้วภูมิจะกินไหม
กินครับ
กินเหรออ่ะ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 ฝากช่องหน่อยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนแล้ว
แม่ดอกมาแม่ แม่ดอกสะเดาหน้าตาเป็นยังไงพ่อผาลองดมดิหอมไหมดมนะ
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์ว่าดอกสะเดาหน้าตาเป็นยังไงภูผาอยากรู้ว่าดอกสะเดาหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนฝากช่องด้วย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องผากับน้องภูมิด้วยนะครับบ๊ายบาย